หวานทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่ ดำๆคล้ายๆเหมือน เป็นตัวงูเลยนะครับพันขึ้นไปรอบไม้ต้นนี้ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับผมพุทธนะครับผม และวันนี้ก็มาอยู่กันอีกครั้งในพื้นที่ป่าที่ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ คลิปวันนี้ผมไม่ได้พาทุกคนนะครับเข้ามานอนป่าหรือว่าเข้ามาแคมป์นะครับ แต่อย่างใดเลยวันนี้เราจะมาหาผักหวานป่านะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่พาทุกคนเข้ามาดูยอดผักหวานนะครับยอดงามๆ สองสามวันให้หลังนี้ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในช่วงที่ฟ้าเปิดนะครับแดดเปิดแบบนี้เนี่ยแล้วก็สภาพอากาศมันร้อนอบอ้าว ยอดผักหวานเนี่ยน่าจะปลงยอดแตกยอดมาใหม่ๆนะครับก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนึง ซึ่งผมจะเดินหาเนี่ยเป็นระยะเวลาร่วมๆกว่า สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ โดยตอนนี้นี่ เป็นช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับเราจะเดินหายาวไปจนถึงในช่วงเย็นนะครับหรือว่าอาจจะ ถึงช่วงค่ำเลยก็ว่าได้นะครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าผมจะได้ผักหวานเนี่ยเยอะสักเพียงใดนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับเพราะว่าฟากด้านบนนี้นะครับเป็นพื้นที่จุดหนึ่งที่ผักหวานค่อนข้างที่จะมีต้นเยอะนะครับแต่ยอดเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีให้เราหรือเปล่านะครับอาจจะมาทันคนบ้างนะครับหรือว่าเก็บมาไม่ทันคนบ้างนะครับต้องไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ไปเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อนะครับนี่ผมเดินขึ้นมาเนี่ยก็ผ่านพ้นจากช่วงป่าลวกบ้างนะครับแล้วก็ช่วงป่าไผ่บ้างนะครับเดี๋ยวป่าเต็งรังที่มีแต่ภูเขาหินด้านบนเนี่ยจะอยู่ด้านบนนู้นนะครับเดินจากจุดนี้ไปก็อีกประมาณสิบกว่านาที นะครับผมไปกันครับ แล้วตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ ขึ้นมาถึงบนยอดป่าเต็งรังภูเขาลูกนี้แล้วนะครับ มาเจอกับยอดผักหวานแล้วนะครับผมโอ้ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่เลยครับพี่ๆอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นผักหวานที่น่าจะเพิ่งปลงยอด นะครับมาใหม่ๆในช่วงที่ฝนหยุดตกให้เมื่อสองวันนี้นะครับ อ่อนๆกันเลย ผักหวานนี่เต็มไปหมดเลยครับพี่ๆครับ นี่ ยาวไปถึงต้นนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็น หวานทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่ โอ้โห ต้นนี้นี่ยอดอ่อนๆล้วนๆเลยนะครับ นี่ ก้านอ่อนๆคอนอ่อนในแบบนี้เลยครับ อย่างใหญ่ ได้ผักหวานเกือบเต็มถุงแล้วนะครับ และในตอนนี้เองผมก็มาเจอกับยอดผักหวานที่ สวยงามนะครับเรียกได้ว่างามเลยนะครับผม นี่ แบบนี้หักแบบนี้นะครับ ด้านล่างของโคนของเขานะครับเด็ดไปเลย อย่างงามครับ เดินป่าในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ แค่น้ำเปล่าอย่างเดียวเนี่ยคงไม่พอนะครับ เราก็ต้อง พกตัวช่วยมาด้วย นั่นก็คือเกลือแร่นั่นเองนะ สามารถช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ในการ ที่เราเนี่ยสูญเสียเหงื่อมากๆนะครับ ร่างกายเราขับเหงื่อออกเยอะๆนะครับ เกลือแร่นี่ก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่ง ในช่วงที่เราเดินป่าเลย ร้อนแบบนี้ ผมได้เดินมาเจอเข้ากับ เครือเถาวัลย์ชนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะเรามองดูแล้วคล้ายๆเหมือนกับ งูเลยนะครับผม เหมือนงูมันพันต้นไม้ต้นนี้ นะครับ ลัดไปเรื่อยๆจนถึงยอดไม้นู่นเลยนะครับ ดูใกล้ๆแล้วเนี่ย มองเผินๆนี่คล้ายๆกับเกล็ดงูเลยนะครับทุกคน โอ้โหใหญ่มาก ลัดไปเรื่อยๆนู่นเลยนะครับผม โคนของเขานี่อยู่ตรงด้านนี้นะครับ ไปถึงนู่น มองไกลๆแล้วนี่ดำๆคล้ายๆเหมือน เป็นตัวงูเลยนะครับพันขึ้นไปรอบไม้ต้นนี้ นู่นพันไปนู่นเลย ใหญ่สุดๆดูแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ผักหวานเพิ่งปลงยอดใหม่ๆเลยนะครับ ยอดยังเล็กๆอยู่เลยนะครับผม นี่ นี่น่าจะแตกขึ้นมาชุดใหม่นะครับผม โอ้เต็มเลย เพิ่งปลงยอดอ่อนๆนะครับ คงจะไม่เก็บนะครับในส่วนนี้เนี่ย เอาไว้ให้คนที่ เข้ามาหาภายหลังนะครับได้เก็บไป แบบนี้นี่เว้นไว้สัก ห้าหกวันนะครับไม่ก็อาทิตย์หนึ่ง กำลังสวยเลยครับ เวลาตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วนะครับผมหลังจากที่เราได้เดินขึ้นเขา หาผักหวานมาเรื่อยๆเนี่ยผมก็ได้มา หนึ่งถุงแล้วนะครับถุงนี้อยู่ประมาณสักกิโลกว่าๆได้นะครับ แล้วก็กำลังเด็ดใส่ถุงใหม่ เสียเวลาไปค่อนข้างนานเลยนะครับสำหรับยอดป่าเต็งรังอีกจุดหนึ่งนะครับผมเดินวนหาเนี่ยนานประมาณสักครึ่งค่อนชั่วโมงด้วยกันนะครับ เจอต้นผักหวานอยู่ประมาณสิบกว่าต้นเท่านั้นนะครับแล้วก็ยอดไม่ค่อยมีเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแต่ยอดที่เพิ่งปลงขึ้นมาใหม่ๆนะครับยอดเล็กๆอ่อนๆนะครับผมก็เก็บไว้ให้ชาวบ้านเผื่อเข้ามาหาในภายหลังนะครับร้อนอบอ้าวมากๆนะครับในตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องไปลุยกันต่อในหุบเขาลูกใหม่นะครับคลิปนี้อาจจะลากยาวไปถึงในยามเย็น ในตอนคืนกันเลยนะครับ ผมก็ได้อยู่ผืนป่าเต็งรังผืนใหม่แล้วนะครับหลังจากที่ลงเขามาได้อีกช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาเดินขึ้นเขามายังลูกนี้เนี่ยก็ประมาณยี่สิบนาทีได้นะครับ เป็นป่าเต็งรังที่โดนไฟไหม้ป่านะครับจากจุดแรกที่ผมไปเนี่ยก็คือใบไม้หนาแน่นกันเลยนะครับแต่จุดนี้เนี่ยไฟไหม้ป่าหมดแล้วนะครับ นี่ น่าจะคุมพื้นที่กว้างเลยนะครับผม ไฟไหม้ลามยาวไปถึงฟากล่างนู่นเลยนะครับรอบๆนี้ก็ พวกใบเต็งรัง ยอดเถาวัลย์ต่างๆก็แตกยอดขึ้นมาใหม่กันละ แตกยอดมาใหม่ๆเลย จากจุดนู่นที่เราได้หาผักหวานจากช่วงแรกนะครับ เขาแถวฟากนู้นเลย มีสัตว์ตื่นผมลงไปยัง ด้านนี้นะครับ หายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อกี้ น่าจะได้ยินเสียงนะครับ คล้ายๆเป็นเสียงกระโดดวิ่งลงไป เดี๋ยวเราจะลงเขากันต่ออีกรอบนะครับ เพื่อที่จะไปหาดู ผักหวานกันอีกเขาลูกหนึ่ง วันนี้รู้สึกว่าเราขึ้นเขาสองลูกแล้วนะครับผม โดยตอนนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีแล้วนะครับ ช่วงเวลาหกโมงครึ่งแล้วในตอนเย็น เดี๋ยวไปเจอกันอีกรอบหนึ่งในช่วงยามค่ำคืนกันเลยนะครับ จุดนั้นน่าจะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะหาผักหวานกันแล้วนะครับ เจอไม่เจออย่างไรก็ไม่เป็นไรนะครับ หนึ่งทุ่มยี่สิบหกนาทีนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับในวันนี้หาทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะครับ มา เจอต้นผักหวานแล้วนะครับ ยอดเนี่ย บอกได้เลยว่า ล้นๆนะครับ แน่นๆกันเลยครับพี่ๆ โอ้โหนี่ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่เสียเที่ยวนะครับที่ได้ เดินทางมาในช่วงตอนกลางคืนต่อนะครับ วันนี้ก็ขึ้นป่าเดินป่ากันให้ช่ำๆกันเลยครับ โอ้โหอ่อนๆทั้งนั้นเลยครับพี่ๆ หาผักหวานในตอนคืนนะครับ ข้อดีเขาก็ คืออากาศไม่ร้อนนะครับผม ไม่ต้องสู้กับแดด แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราต้องระวังนะครับ เพราะว่าพวก งูเขียวอะไรต่างๆเนี่ยมันชอบซุกซ่อนอยู่ตามกิ่งก้านของต้นผักหวานนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นพวกงูเขียวปากจิ้งจกมากกว่านะครับ ซึ่งเป็นงูชนิดที่ไม่มีพิษนะครับ แต่ถ้าหากเป็นไอเขียวหางไหม้ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันครับ นี่ ยอดผักหวานเต็มต้นเลย เด็ดคนเดียวด้วยนะครับทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลงมือเด็ดนะครับ ให้เสร็จแล้วก็เราจะไปลุ้น ต่อข้างหน้านะครับ มันหมานอยู่แล้วในวันนี้ ต้นนี้ก็กำลังปลงยอด ขึ้นมางามๆเลยนะครับ ยอดยังเล็กเกินไปนะครับทุกคนถ้ามันเล็กมากเกินไปเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยจะเก็บเท่าไหร่นะครับ อ่อนๆเลย เก็บไปสักบางส่วนกันแล้วกันนะครับผม ลมพัดดีมากนะครับบนยอดเขาลูกนี้ เย็นสบายเลยทีเดียว มาลุ้นดูกันอีกต้นหนึ่งนะครับ ถัดจากต้นนี้ไปแล้วก็ คงจะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับ มีแต่ยอดเล็กๆยอดอ่อนๆนะครับที่เพิ่งปลงยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ผักหวานนี่รู้สึกว่าเหมือน จะมีคนมาเก็บแล้วนะครับให้ในช่วงก่อนหน้านี้ นี่ ยอดเล็กๆทั้งนั้นเลยนะครับเพิ่งงอกเพิ่งโตขึ้นมาได้ ในไม่นานนี้ นี่เลยครับ ถ้าใครขยันขยันเก็บก็สามารถเด็ดได้นะครับแต่ผมนี้คงไม่เก็บนะครับผม มันยังเล็กเกินไป โอเคครับ สิ้นสุดการเดินทางของเราในวันนี้แล้วนะครับของการ เข้ามาหาดู ยอดผักหวานนะครับ โดยวันนี้ได้มาสองถุงนะครับนี่ เป็นสองถุงที่ น่าจะสาหัสอยู่เช่นกันนะครับ เพราะว่าเดินทางมาเนี่ย ขึ้นเขาสามลูกด้วยกันนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไป ซึ่งในตอนนี้เองสองทุ่มสี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ผักหวานรวมๆกันสองถุงนี้นะครับน่าจะได้ประมาณสัก สองโลกว่าๆนะครับ นี่ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน กำลังเหมาะสำหรับการผัดการต้มแกงต่างๆนะครับ สวยงามเลย โอ้ร้อนมากๆเป็นการเดินป่าที่สู้ชีวิตสุดๆหลายๆคนอาจจะคิดสงสัยว่าทำไมผมถึง ไม่ซื้อกินดีกว่านะครับ อันที่จริงถ้าซื้อมันก็ซื้อได้นะครับผมแต่ว่าหาในแบบนี้เนี่ย มันสนุกกว่านะครับแล้วก็ตัวผมเองเป็นคนที่ชอบหากินอะไรอยู่แล้วนะครับ นะผมโตมากับคำว่าหากินตั้งแต่ เล็กๆตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับไม่ว่าจะหาผักหวานก็ตามหรือว่าหาเห็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดโคนนะครับ คือเราหากินตั้งแต่เล็กตั้งแต่เด็กแล้วนะครับก็เลย ชินมาในรูปแบบนี้นะครับ สองถุงนี้นะครับผมก็จะ ฝากเอาให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับ มี พี เอฟ ซี อยากจะกินอยู่บ้างนะครับก็แต่ว่าจะส่งไปให้ไม่มากเท่าไหร่นะครับจำนวนก็ประมาณสัก คนละครึ่งโลนะครับก็ยังพอได้แบ่งกินกันไปนะครับ ล้าสุดๆคงจะต้องเดินทางกลับบ้านนะครับพักผ่อนกันแล้วนะครับ คลิปวันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนวันนี้สู้ฝ่าฟันสุดๆนะครับในท่ามกลางของป่าเต็งรังอันร้อนระอุนะครับ เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะครับจะไปที่ไหนกันต่อ นะครับวันนี้ยังไม่ได้พาไปนอนป่าเลย โดยป่าเต็งรังที่นี่ก็ จะมีไอ้ดอกไม้ลูกไม้นี่ร่วงนะครับคล้ายๆเหมือนมีเสียงอะไรเดินอยู่รอบๆนะครับ